ทุกคนดูอาการดีใจของอูฟู่ อูฟู่ขึ้นมาบนบ้านครั้งแรกค่ะ <laughs> เป็นไง ฮะตื่นเต้นไหม ฮะมานี่มามานี่มา มานี่มา อูฟู่ อูฟู่รู้เรื่อง มานี่มานี่มานี่เอาอะไร เดี๋ยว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  เดี๋ยวให้กินขนมโอเค อุ้ยอูฟู่อ้อล้อว่ะดูดูดู ดูดูพี่เงินมองใหญ่แล้วนุ่น มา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  มา ขึ้นไปอยู่ข้างบนไปไปไปขึ้นไปอยู่บนโต๊ะเดี๋ยวพี่เงินกัดพี่เงินมองตาขวางแล้วนุ่น ไม่ต้องลงมานะ เอา โนโนโน พี่เงินอย่ากัดน้องนะลูก อุ้ยอุ้ยเว้ยอย่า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 ตบน้องลูก นี่เจอกันค่ะเจอกันประจันหน้ากันครั้งแรกเลยทุกคน นี่ก็ดื้อว่ะอย่าไปยุ่งกับพี่เขา เงินไม่ทำน้องนะลูกนะ ดูสิเดินเพ่นพ่านใหญ่เลยอูฟู่ อูฟู่พี่เงินจะกัดเอานะ พี่เงินหงุดหงิดแล้วนะ อืม พี่เงิน พี่เงินให้น้องมาอยู่ด้วยไหมลูก ดื้อเราอ่ะอย่าดื้อมากนะพี่เงินกัดนะพี่เงินกัดไม่ช่วยนะเอาบอกก่อนนะ ดูดิ พี่เงินพี่เงินให้น้องอยู่ด้วยนะลูกให้น้องเล่นด้วยนะ สักสามนาทีห้านาทีนะลูกนะ นะ เอาเอา จะร้องทำไมเดี๋ยวพี่เงินกัดไม่รู้ด้วยนะ หืม ไม่ร้องไม่ร้องอู้ฟู่ พี่เงินให้น้องให้น้องเล่นด้วยนะลูก <laughs> ทำท่าหน้าเบื่อหน่าย <laughs> เจ้าเงินเบื่อค่ะทุกคนดูทำหน้าสิ <laughs> หนูเบื่อเหรอลูกขอโทษครับแม่เอาน้องขึ้นมาเล่นด้วยเฉยๆลูกเดี๋ยวก็เอาลงไปแล้วลูก แม่เอาน้องขึ้นมาเล่นด้วยเฉยๆครับเดี๋ยวแม่ก็เอาลงไปครับ ไม่กัดกันนะลูกนะไม่ตีน้องนะ <laughs> ทุกคนเจ้าเงินทำทำหน้าตาเหมือนเบื่อหน่ายมากเลยทุกคน <laughs> เอาเอาเอาพี่พี่เงินพี่เงินอย่าทำน้องนะลูก เอาเอาเอา ทุกคนพอแค่นี้ก่อนเนาะเจ้าเงินดูเหมือนทำท่าจะรำคาญน้องค่ะทุกคน